วันนี้เจ้ายังคอย เด็กเอ๋ยเจ้ายังเล่นน้ำ
พูดถึงความยิ่งใหญ่ คือถ้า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 ไม่ยิ่งใหญ่เราจะทำทำไมเราต้องวาระสี่สิบปี วงดนตรีในในโลกใบนี้นะครับมีกี่วงที่เดินทางมา เป็นระยะ ยาวนานถึงขนาดนี้ นะครับโดยที่ไม่ได้หยุดเล่นนะ บางวงเขาหยุดเล่นไปเป็นสักยี่สิบสามสิบปีแต่ว่าคาราบาวเล่นทุกวัน ก็นั่นแหละคือความยิ่งใหญ่แหละนะครับเพราะฉะนั้น ทางวอร์เนอร์เนี่ยเขาต้องเตรียมทุกอย่าง นะครับเพื่อที่จะให้ปรากฏการณ์ครั้งนี้มันอะไรอยู่ในความ อยู่ในหัวใจของประชาชนเป็นความทรงจำตลอดไปเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเพราะพวกเราก็แก่กันหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เราจะมีอีกหรือเปล่า อาจจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายก็ได้สำหรับสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่นะ แต่พวกเราก็ยังคงเล่นคอนเสิร์ตเล็กๆต่อไปหลังจากนี้ ขนมาสี่สิบเพลง แล้วก็มีเพลงใหม่ที่ไม่ได้ไม่ยังไม่เคยร้องที่ไหนเลย แต่เป็นเพลงอังกอร์
ก็คอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ เราจะเล่นเยอะด้วยนะครับ สี่สิบ เพลงก็ สี่สิบ ปี แต่ความจริงแล้วมัน ติดโควิดมันก็เลยกลายเป็น สี่สิบสอง ปีกว่าๆไปแล้วนะครับ ก็เราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ถ้ากระแสตอบรับดีก็เพิ่มรอบได้ เพิ่มก็คงจะเป็นวันศุกร์มากกว่า เพราะว่าวันวันอาทิตย์ติดวันอาทิตย์โดนมีคนจองไปแล้ว ก็จะเพิ่มก็เป็นสิบวันที่สิบแต่ตอนนี้ก็อยู่ที่วอร์เนอร์ว่าเขาขายบัตรได้ยังไง พร้อม พร้อมตลอดเวลาอยู่แล้ว
ยังหนุ่มอยู่ สาม สามสิบกว่าไง
แน่นอนครับ พร้อมแล้วก็อยากเชิญชวนให้ ทุกท่านมาชมนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คอนเสิร์ตสุดท้าย แต่ ชัวร์ไว้ก่อนมาชม เพราะพวกเราอายุเยอะแล้ว ตั้งแต่ตั้งวงมาเนี่ย ไปแล้วสามเสียชีวิตไปแล้วสามดังนั้นเพื่อความแน่นอนบนความไม่แน่นอนของชีวิตมาชมซะ
รีบไปซื้อบัตรนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็วันเสาร์นี้เปิด สิบโมงนะครับ รีบจองรีบซื้อครับ ไม่งั้นท่านจะเป็นคนที่ต้องไปอยู่นอกเวทีไอ้นอกโรง นะครับ คอนเสิร์ต ดีที่สุดนะครับ ตั้งแต่เราจัดมานะครับ สี่สิบเพลงสี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าปีสี่สิบเพลง
สี่สิบเพลงแล้วก็นักดนตรีก็เจ็ดสิบกว่า ครับนะครับ พบกันครับที่คอนเสิร์ตนะครับรีบซื้อนะครับวันที่ ยี่สิบเก้าวันเสาร์นะครับ เริ่มขายบัตร สิบโมงเช้าครับ
เอาเดี๋ยวมันไม่มันไม่ใหม่มันไม่ใหม่อะจะร้อง ไม่ว่าจะเป็นแขกรับเชิญหรือไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่ผมต้องอุบไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ใหม่ต้องขอโทษด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนๆของคาราบาว ยาวนานมาถึงขนาดนี้นะครับสี่สิบสองปีเนี่ย พบกันกับคอนเสิร์ต คาราบาวสี่สิบปีที่ Impact Arena ในวันที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับ รับรองมันแน่ผมไม่มีอะไรจะพูดมากหรอกมันแน่ มีแค่นี้นะมันแน่ แล้วเจอกันครับ ตอนนี้สุขภาพผมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับครับก็พยายามกินให้อ้วนกินสามมื้อเลย ไข่วันละสี่ฟองเลยครับ แล้วก็วิ่งทุกวัน วันละหกกิโลสี่สิบห้านาที แล้วก็พยายามดื่มให้น้อยลง แต่ก็ต้องมีบ้างศิลปินนะนะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนเจอปัญหานี้หมดเพราะเราก็ไม่รู้เราก็โทษโควิดมั่งโทษลองโควิดมั่งโทษอะไรแต่ แต่จริงๆแล้วมาจากผมสะเพร่าเองอ่ะกินอาหารไม่ได้เลือกเลย อยากจะกินตรงไหนข้างล้าง ร้านข้างทางผมก็จอดกินจอดกินจอดกินมันก็สะสม มันก็เลยทำให้ท้องผมมีแต่แบคทีเรีย จนในที่สุดหมอก็ค้นพบเจอว่า ไม่ใช่ลองโควิดคอเวิร์ดแล้ว เป็นแบคทีเรียแล้วก็เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันแค่นี้เอง ปกติครับตอนนี้สิ่งที่ สิ่งที่กลายมาเป็นปัจจัยสำคัญในชีวิตทุกวันนี้ นอกจาก อ่านหนังสือแต่งเพลงใหม่แล้วก็คือไปพบหมอ ตามนัด เมื่อก่อนเนี่ยห้าปีสิบปีเนี่ยไปพบทีแต่เดี๋ยวนี้บางทีทุกเดือน ต้องไปหาแต่ยังแข็งแรงอยู่คือไปเช็คไปไปเช็คเพื่อ follow ไม่ใช่ไม่ใช่ไปรักษาครับ ผมผมเป็นตอนนี้ผมที่ที่ผมเป็นเนี่ยก็คือต่อมลูกหมากโต กับเป็นไอ้น้ำในหูไม่เท่ากันก็ได้ได้ยามาทานแต่ก็รักษาอยู่แต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะครับไอ้ช่วงที่ผมอ้วกบนเวทีอาการนั่นแหละเพราะมันมันไม่ได้มามาจากไอ้น้ำในหู มันมันพอผมหมุนตัวเงี้ยแบบเล่นๆเงี้ยพอหมุนตัวปั๊บ มันขึ้นไส้ แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วครับ
เพื่อนเอ๋ยน้องแก้มอ่อนขอกันมาเพื่อนคาราบาว ผลงานมากมายผ่านร้อนหนาว คนหนุ่มคนสาวคนเฒ่ายังเป็นแฟน